วันนี้ควงคู่กันมาไลฟ์สดค่ะเป็นไงเอ่ย
ครับผมก็มาร่วมทำโชว์ให้กับ Lazada นะครับผมเราก็มี2โชว์ด้วยกันนะครับผมทั้งเพลงคู่แล้วก็โชว์รวมทั้งหมด
รวมกับพี่เวียค่ะอีกโชว์หนึ่งเป็นโชว์น่ารักน่ารักรวมกับศิลปินทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ 11 11
ใช่
ลดเยอะมากลดทุกอย่าง
ลดกระหน่ำเราต้องช็อปแล้ว
ใช่แล้วต้องช็อปกันครับ
ได้ร้องเพลงแบบคู่คงคู่กันเป็นไงบ้าง
ดีครับน่ารักดีคือก็ถ้าเกิดเพลงคู่มันก็จะได้แบบ feel แบบโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงรวมก็จะสนุกสนานน่ารักอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ซ้อมมานานยังคะ
ซ้อมเมื่อวานค่ะเมื่อวาน
ซ้อมน้อยมาก ครับน้อยมาก
วันเดียวประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
สองชั่วโมงค่ะ
ประมาณ2ชั่วโมงได้ครับ
อืม
อย่างวันนี้11 เดือน11โดนอะไรไปบ้างคะเรา
ตอนนั้น
ตอนนี้ ดูไว้หลายอย่างค่ะตู้เย็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตู้เย็นเลยเหรอ
ตู้เย็นเลย
ตู้เย็น
อยากได้ตู้เย็นใหญ่
เราเป็นสายช็อปกันไหมคะสองคนใครช็อปหนักกว่ากัน
ๆน่าจะมุกนะคะ
ครับเข้มบ้างครับบ้างถ้าเกิดมีของที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
ช็อป
บ้าง
อืม
ออนไลน์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ชอบ
ช็อป
อะไรนะ
ช็อป
ชอบ
ออนไลน์
ออนไลน์
ใช่ครับใช่
ออนไลน์
ใช่ค่ะหนูถ้าตัวมุกก็เป็นคนช็อปออนไลน์ตลอดไม่ค่อยแบบไปซื้อเองเท่าไหร่ก็จะแบบสั่งออนไลน์เป็นหลัก
ยังไงฝากเลยค่ะ
ฝาก
ยังเหลืออยู่ยังเหลือเวลาเนี่ย11เดือน11ใครยังไม่ได้ช้อปปิ้งให้รีบช็อปเนาะ
เชิญเลย อ่า ลาซาด้าจ้ะ
รีบเลยครับเพราะของรถแบบนี้เนี่ยมันมี
น้อยอ่ะนานๆทีคือ11
น้อยวันเนี่ย
11แล้วคือยิ่งเดือนนี้วันนี้อะลดเยอะมาก
เยอะใช่
คือถ้าพลาดนี่ก็คือแบบเสียดายมากๆค่ะอยากเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
อืม
ช่วงนี้เหมือนเราควงกันรับทรัพย์ถี่หน่อย
อ่ะ รับทรัพย์เออ
ครับดีครับจ้างได้อีกเรื่อยๆครับผม
ก็
เออ
ก็
ให้เรามาเจอกันเรื่อย
ก็ดีค่ะมีโอกาสที่ดีก็แบบมีหลายๆคนก็ให้เราไปออกงานด้วยกันค่ะก็
แสดงว่า
ที่จริงงานคู่มันมีติดต่ออะไรมาค่อนข้างเยอะไหมเข้มมุก
ตอนนี้
มีมาเรื่อยๆค่ะ
ๆเรื่อยๆครับส่วนใหญ่เข้ามาเรื่อยๆเลย
แต่บางทีมันก็ชนด้วยเวล
ตารางงาน
ยาว
า
คู่กันยาวถึง ปีหน้าเลยไหมคะ
ยังนะคะมันก็ค่อยๆค่อยๆมาทีละอันทีละอันถ้าแบบเวลามันตรงกันได้อย่างเงี้ยมันก็โอเค
ครับ ได้ไปด้วยกัน
อื
ใช่
แต่ก็จะมีละครจะเปิดกล้องแล้วครับ
ม
ใช่
แต่ก็ได้เจอเรื่อยๆน่าจะเจอกันทุกวันเลยครับ
ดีไหมคะเจอกันทุกวัน
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีค่ะ ก็ดีค่ะ
เออ
เอาพอมาเล่นคู่กันอีกเป็นยังไงบ้างคะพอรู้ว่าจะได้มาเจอ
โชคดีครับเรา ไม่ต้องแบบละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะเพราะว่าเราผ่านเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วอะในละครโซเวลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดเรื่องใหม่เราได้เจอกันมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเข้าใจทางของกันและกันมากขึ้นครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยภาพ fitting ไปเนาะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
แฟนๆก็กรี๊ดกร๊าดตั้งแต่เห็นภาพเลย
เออพี่การ
ใช่ character นี้แฟนๆน่าจะชอบค่ะเป็นแบบ comedy เป็นแบบ
ครับไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ค่ะ
อืม
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนอะไรจากเดิมไหม character ของเราอะไรอย่างเงี้ย
มันสนุกสนานมากขึ้นมันก็จะฉีกจากที่เราเคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นดราม่าโรแมนติกอันนี้ก็จะเป็นแบบ comedy โรแมนติก
comedy ใช่
ใช่ครับก็จะมีจังหวะแบบโบ๊ะบ๊ะหน่อยแล้วก็อยู่โซนบ้านตัวเองโซนภาคอีสานอะไรเงี้ย
ของมุกเรายังไง
ของมุกก็เป็นแนวสะใภ้ไฮโซค่ะเราก็
อะไรกับโซ่เวรีไหม
ครับ
เป็นเหมือนหญิงจากเมืองกรุงมาแบบหนีแม่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทะเลาะกันเห็นหน้ากันแบบเหม็นหน้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้แบบมีทั้งงานละครงานอีเวนต์งานคู่รับทรัพย์กันเยอะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราไปแบบมูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆก็เราก็ทำบุญกันนะคะเป็นแบบ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปเรื่องแบบทำบุญ
ใช่ทริปทำบุญ
แต่ทำบุญในวัดที่ดังๆ
เออ
เรียกว่าตามแบบว่าตามที่เขาฮิตกัน
ก็คือ เออตามที่เขาบอกว่าเออนี้ดีเสริมอะไรเข้าไป
ครับ ใช่เราก็ลองไปดูครับลองไปดูลองไปทำดูเราก็ศรัทธาสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว
อืมใช่
ก็คือชวนกันไปแพ็คคู่อย่างงี้
ถ้าเกิดมีเวลา
แพ็คกลุ่มเลยค่ะ
ถ้าเกิดมีเวลาที่มันตรงกันอะไรเงี้ยก็จะชวนกันเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊งเป็นก๊วนไปอย่างเงี้ย
อืม อืมแสดงว่าเรามาทางสายมูเหมือนเชื่อเหมือนกันว่าเออขอแล้วมันจะส่งเสริมเรื่องงาน
จริงๆเราก็ตัวมุกก็ไปไหว้เป็นเหมือนสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะมุกก็แบบขอพรเฉยๆแต่มุกไม่ค่อยได้บนอะไรเท่าไหร่ใช่ขอพรเป็นหลัก
นอกจากเรื่องงานขอเรื่องอะไรอีกไหมคะ
เออเน้นขออะไรไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นงานครับเป็นงานมันยังอยู่ในวัยที่กำลังทำงานกันอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทำงานครับ
อืมอืม
ของานคู่กันต่อไปอีกไหม
คู่กัน
ครับจะดีมากๆครับ
ขออะไรคู่กันเนี่ยเหรอ
ครับใช่แล้วครับ
อ๋อ
อย่างมุกเขาแค่ขอเฉยๆอย่างเข้มเราไปหนักขนาดไหนเราบน
ครับ
เออ
อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ค่อยบนครับเราก็จะไปหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราเองมันก็ได้ทำบุญมันก็เหมือนได้เกลาจิตใจเราไปด้วยได้ไปสถานที่แต่ละสถานที่ที่เราไปทำบุญมันก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยแล้วก็จะมีของขึ้นชื่อตามจังหวัดต่างๆเราก็ไปหาช็อปของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดนั้นๆที่เราไปครับส่วนใหญ่ก็ไปขอทำบุญ
อืม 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 ค่ะ อืมมีอย่างอื่นไหมคะเช่นแบบไปทำบุญบางคนมาสายนี้แล้วอาจจะพกแบบของขลัง
เออใช่ ของขลังติดตัว
มาถึงสาย
ของขลัง
มีไหม
ของขลัง
ส่วนใหญ่
ใช่
ต้องพี่ผู้จัดการแล้วค่ะ
ไปที่แบบ
<laughs> ส่วนใหญ่
วันนี้มีเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ครับได้มาโดยบังเอิญครับ
เออ อืม
มันก็เขาก็เลือกเราอะ ของพวกนี้ครับก็ได้มาโดยบังเอิญหลวงพ่อให้บ้างหลวงพี่ให้บ้าง
อืม
ทุกที่ที่เราไปทำก็จะมีทุกคนให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้บูชาแต่ก็ได้รับมาโดยบังเอิญจะเป็นของที่ดีๆทั้งนั้นครับ
อืม อืมแต่คือเชื่อไหมว่าแบบเออมันจะมีส่วนให้เราแบบว่าโด่งดังอย่างทุกวันนี้อะไรเงี้ย
ครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมากกว่าให้เรามันคือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราถ้าเกิดว่ามีมันก็ถ้าเกิดในเรื่องดูแลในเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็จะสบายใจในการขับขี่หรือว่าไปทำงานต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเกิด
เร็วๆนี้มีชวนกันไปไหนอีกไหมคะ
เร็ว
เขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผม
โอ้ไป
เดี๋ยวจะชวน
เออเขาอยาก
บ้าน
ๆเขาจะไป
ไปถ้ำหรือเขาอยากไปบ้าน
เขาอยากไปบ้านอยากไปถ้ำนะ
อยากไปบ้าน
มันใกล้กันมันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้
อ๋อ
จะพาเขาไปบ้านเลยไหม
เออ แล้วเออใช่
ไป
ไหนๆก็ไปแบบเออถ้ำนาคาแล้วใกล้ๆไหม
กินข้าวไปเที่ยวแนะนำอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คุณตาอยากไปไหม
เออ
นะ
อยากไปไหม
ไปหา ตายาย
ไปได้
เออ
<laughs> ถ้าว่างก็ไปได้ค่ะ
เออ
ต้องถามความสมัครใจเขาก่อน
เออถ้าไปแบบ
แต่มันอยู่ใกล้แล้วคุณตาถ้าเกิดว่าเรามี แก๊งหรือว่าอะไรไปทำบุญที่บ้านก็จะทำกับข้าวไว้รออะไรเงี้ยอาหารที่ขึ้นชื่อที่บ้านอย่างเงี้ย
เตรียมแผนว่าจะพาเขาไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
พาเขาไปไหน
จริงๆที่บ้านผมมาสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากทั้งน้ำตกทั้งถ้ำทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากเยอะมากจริงๆก็อยากจะพาไปถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็อยากพาไปให้ครบเลย
อืมจะแบบพาไปแบบเปิดตรงเปิดตัวอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
อุ้ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็น
เออ
ๆไม่ขนาดนั้น
ผู้ใหญ่แบบว่าทางบ้านเข้มมีแบบว่าเอ้ยอยากเจอนางเอกในจอของหลานของลูกอะไรเงี้ยมีไหม
อืม
จริงๆได้มาเจอแล้วครับเจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดก็จะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน
เขาบอกว่าไง
เออ
เขาว่า
คะสวย
เขาว่าไงบ้าง
ไงบ้างคะ
สวยเหมือนในจอ
คะ
ทำไมตัวเล็กจัง <laughs> เออบอกตัวเล็กน่ารักน่ารักไม่เตี้ยไม่เตี้ยแต่เป็นแค่แบบเป็นผู้หญิงดูแบบน่ารักอ่ะ
เตี้ยนั่น
เออที่เจอคือคุณยายเหรอคะ
แล้วมุกล่ะ
อะไรนะ
ที่เจอคือคุณตาคุณยาย
คุณยาย
คุณตาคุณยายครับคุณตาคุณยายนานๆทีจะขึ้นมาพักผ่อนอะไรเงี้ย
เออ
มีเชียร์ไหมคะอยากให้เป็น
เออ
นะ
หลานสะใภ้อะไรเงี้ย
เขาบอก
โอ้โหเชียร์ไกลจังเลยค่ะ
<laughs> อยากให้ทำงานช่วยกันทำงานครับทำงานไปก่อน
เออ ใช่ทำงาน
แล้วมุก
มีถาม
ไปก่อน
ล่ะคะเจอเขาเก่งไหม
มีแบบฝากให้ดูแล
เจอญาติ
เกรงไหม เจอเข้มหรือว่าเจอ
เจอญาติ
เออเจอยาก
ปู่ย่า
อ๋อเจอที่กองค่ะตอนนั้นเหมือนเขาแวบแวบมาหาเข้มก็มีโอกาสได้ไหว้ไหว้นิดหน่อยค่ะแล้วก็
ครับ เอาเสบียงมาส่งครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ถ่ายถ่ายจนไม่ได้แบบมีโอกาสได้คุยกันเท่าไหร่
อืม
พี่เข้มแนะนำน้องว่าไงคะ
ครับนี่นางเอกของผมครับ <laughs> อ๋อนี่นางเอกของผม
แนะนำ อ๋อ โอเค
โอเคนะโอเ
โอเค
ขอบคุณครับ
คขอบคุณนะคะ
ค่ะ อินเสิร์ตค่ะ
ประเด็นนะ รู้สึกละคร
<laughs>